ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยม ได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า พาหุสัจจะ สองอย่าง คำว่าพาหุสัจจะก็คือ ความเป็นผู้ที่ ได้ยินได้ฟังมาก ได้ยินได้ฟัง คำสั่งสอน จากครูจากอาจารย์ หรือฟังเทศน์ฟังธรรมมามาก เรียกว่าความเป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังมาก ความเป็นผู้ที่ เรียนรู้มาก ในการฟังเทศน์ฟังธรรมการเรียนรู้วิชาการต่างๆก็คือ เป็นผู้ที่ เรียนมามาก จึงได้ชื่อว่าพหุสัจจะ พหุสัจจะ อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้คงแก่เรียน มีการเรียนอยู่5อย่างด้วยกันนั่นก็คือ พหุสุตา ได้ยินได้ฟังมาก การได้ยินได้ฟังมากก็ทำให้ เกิดปัญญามาก ในประการที่สองก็คือทัตตา เมื่อได้ยินได้ฟังมาแล้วก็ ทรงจำไว้ได้ ในประการที่สามก็คือ วาจสา ปริจิตา สาธยายได้ คล่องปาก ไม่ติดขัด ในประการที่สี่ก็คือ มนสา นุเปกิตา เข้าใจ แจ่มแจ้ง ใน เรื่องที่ฟัง แล้วก็ในประการที่ห้าก็คือทิฏฐิยา สุปฏิวิทา สามารถที่จะ แยกแยะ ทฤษฎีการฟังหรือว่า คำที่ฟังออกมาได้อย่าง ได้โดยละเอียด ในพหุสัจจะนี่มีอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือ ปริยัติสัจจะ ปริยัติพหุสัจจะ ก็คือความ เป็นพหูสูตรทางด้าน ปริยัติ คำว่าปริยัติก็คือการเรียน พระไตรปิฎก แต่พูดรวมๆเรียนพระวินัยเรียนพระสูตรเรียนพระอภิธรรม เรียกว่าเรียนทาง ปริยัติธรรม ในประการที่สองก็คือ ปฏิเวทพหุสัจจะก็คือ ความเป็น พหูสูตร ในด้านการ บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็คือผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติจนได้ คุณธรรม อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีหรือว่าพระอรหันต์ ก็จะเป็น ปฏิเวทพหุสัจจะ ความเป็น ผู้ที่ ได้บรรลุธรรมตามมรรคผลที่ตนเองได้รับในการประพฤติปฏิบัติ ทั้งสองอย่างก็เกื้อกูลกัน ด้านการเรียนปริยัติก็เป็นพื้นฐาน เป็นแนวทางในการนำมาประพฤติปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติก็ เพื่อที่จะ ทำให้แจ้งคำสั่งสอนก็คือบรรลุถึงมรรคผลนิพพานนั่นเอง ไม่ว่าการ เรียนหรือว่าการปฏิบัติ ก็ต้องสอดคล้องกัน ทำให้ ได้รับผลสำเร็จ เหมือนกัน อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังเจริญพร